โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้ EP 2 ครับผม นะ ผมจะมาแก้ EP 2 เดี๋ยวผมจะจุดตรงนี้เลย ไหนวะ ตรงนี้แล้วกันนะ นี้ผมมาแก้นะ ผมมาแก้ ไม่น่าจะได้ ปึ๊บ โอเค ผมจะตั้งกล้องตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะจุดเลยนะทุกคนนะ สุดยอด EP 2 ได้ผล นี่ครับทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลยอะ โอเค ก็ EP 2 เสร็จสิ้นครับผม ก็ต้องขอกราบเพียงเท่านี้นะครับ